กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ NoxPlayer อีกแล้วนะฮะ NoxPlayer ครับรีวิวตั้งแต่ไม่มีเวอร์ชันจนถึงเวอร์ชัน5 แล้วนะครับ ก็ยังเอามารีวิวต่อนะฮะ เนื่องจากตอนนี้กระแส Last Day on Earth มันดังมากๆใช่ไหมล่ะ มีคนถามผมเยอะมากครับว่าเล่นในคอมเนี่ยตัวไหนดี จริงๆมันก็มีหลายเจ้าเนาะผมก็รีวิวก็หลายเจ้านะครับ แต่ว่าเจ้านี้ก็ค่อนข้างโอเคเด่นในหลาย ๆ ด้านนะครับ อย่างแรกเลยก็โหลดกันก่อนนะครับ <laughs> ถ้าไม่โหลดก็ทำอะไรไม่ได้เนาะสำหรับคนที่มี NoxPlayer อยู่แล้ว มันสามารถติดตั้งทับได้เลยสะดวกสบายมากสำหรับใครที่ยังไม่มีก็การติดตั้งง่ายมาก next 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 finish เลยก็ได้ โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็อย่างที่บอกเนาะมันจะมีคำสั่งติดตั้งทับสะดวกมากสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะนี่คือหน้าตาของ NoxPlayer นะครับเวอร์ชัน5นะครับก็จะเห็นว่าหน้าตาก็ยังคงคล้ายเหมือนเดิมอยู่นะครับ ทีนี้เราเข้าประเด็นกันเลยนะครับ เราจะลองโหลด Last Day on Earth มาเล่นกัน เข้าที่ Play Store ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยเขาจะบังคับให้ล็อกอินก่อน หรือถ้าเกิดใครอยากจะล็อกอินด้วยหลาย ๆ ID ในตัวเดียวกันเนี้ยก็ทำได้นะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของ setting เนาะการตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีพวกเป็นภาษาไทยหมดแล้วเห็นปะเออแล้วมันก็จะมีพวกID ของเรานะครับ Google เห็นไหมครับ ก็เราก็กดเพิ่มบัญชีได้เลยนะครับ เป็นบัญชี Google นะครับ ก็เอาอีเมลของท่านผู้ชมเนี่ยมาใส่ หรือจะเพิ่มใหม่ก็ได้สร้างอันบัญชี Google ใหม่อะไรใหม่เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้ว ก็แนะนำให้ใช้ตัวเดิมจะได้ข้อมูลโอนถ่ายกันระหว่างโทรศัพท์กับNoxPlayer เนี่ยมันจะได้ลื่นไหลนั่นเอง นั่นแหละนะครับ ก็อย่าลืมมาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราใส่อีเมลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าไปใช้ Store ได้นั่นเองทีนี้ตามหัวข้อของเราเลย Last Day on Earth นะครับ พิมพ์คำว่า last ก็ขึ้นแล้วนะฮะ เกมนี้กระแสดังมาก โหลดกันไป 10 ล้านแล้วนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดเลยนะครับ เป็นไง มันก็จะมีพวกข้อตกลงแล้วก็ตอบ yes ไปใช่ไหมครับ ทีนี้ประเด็นของใครหลาย ๆ คนเนี่ยคือเรื่องของ ID หาย คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ ID จะหายอ่ะ คือไม่รู้ว่ามันหายได้ยังไง เนี่ยเข้ามาเล่นครั้งแรกมันบังคับให้ sync เลยนะถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ sync ตั้งแต่เนี้ย มันจะมีปัญหาไงนะโอเค ถ้าเกิดมี ID อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะถามว่า เอ้ย ต้องการโหลด progress ไหมกด restore มันก็จะโหลดมาให้ คนที่มีปัญหานี้ผมไม่รู้จะช่วยไงจริงๆนะครับ ว่าทำไมตอนเข้ามาเล่นครั้งแรกแล้วทำไมท่านถึงไม่ได้ sync อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอเค เข้าไปลองเล่นกันนะครับ แล้วเรามาดูสิทธิประโยชน์ของการใช้ NoxPlayer กัน นะครับ NoxPlayer เนี่ย เนื่องจากเราเล่นใน PC เราสามารถที่จะบังคับควบคุมผ่านทางคีย์บอร์ดและเมาส์ของเราได้ เนี่ยนี่ผมใช้เมาส์กดนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ไอเกมประเภท action เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้มือเดียวมันเล่นลำบากไง เราก็จะทำการเซตคีย์บอร์ดกัน NoxPlayer เนี่ยมันจะมีแถบเครื่องมืออยู่ด้านขวาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ ตึม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะเอาฟังก์ชันที่สนับสนุนของ Last Day on Earth กันละกัน เพราะว่าฟังก์ชันส่วนใหญ่ผมรีวิวไว้หมดแล้วในคลิปอื่นนะครับ ก็เมนูที่ 2 เลยนะครับ เอาละก็มันจะบังคับให้หน้าจอเล็กลงทำไมก็ไม่รู้นะครับ ช่างมันนะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ จะเห็นว่ามันเซตไว้เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ปิดไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเซตใหม่นะครับ เนี่ยนะเลื่อนได้ปิดได้นะครับ เอาล่ะมันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ เห็นป่ะสำหรับ control ที่เป็นแบบประเภท FPS เลยนะครับ ก็คือพวกที่มีแบบคันโยกใช้ได้นะครับ หรือใครเล่นขับรถก็มีขับรถไอเกมประเภทที่ต้องเอี้ยวอ่ะซ้ายขวาก็คือใช้อันนี้ได้นะครับ แล้วก็พวกศูนย์เล็งนะครับ เห็นป่ะ ก็จะมีนะครับ อันนี้ก็คือให้ ปุ่มขวาเมาส์นะครับ ก็คือคลิกขวาอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อเล็งเพื่ออะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ มีหลายแบบเลยดูดิเห็นนะ มีหลายแบบมากนะครับ เยอะเยอะลองมาอ่านดูนะครับ GPS ก็มีอะไรก็มีนะครับ แล้วก็มี Mobile Skill Assistant ด้วยนะครับ เห็นนะ ค่อนข้างที่จะหลากหลายเห็นไหมครับ แล้วเราสามารถที่จะเซตรูปแบบของปุ่มได้ เช่นแบบเราอยากจะกดอย่างนี้นะ เราจะกดอย่างนี้ คือแบบว่าทำได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เยอะมาก แต่ Last Day on Earth เนี่ยจริงๆใช้แค่ไม่กี่อันคือคันโยกนะครับ นี่นี่นี่ลากก่อน ปรับขนาดได้ครับ บางแอปปรับไม่ได้เนาะ แต่ไอ้ NOX ปรับได้นะครับ เอาล่ะ นอกจากปุ่มนี้นะครับ ที่ผมชอบเซตอีกคือปุ่ม auto คลิกได้เลยนะครับ ไม่ต้องลากตัวอื่นมานะครับ คลิกก็คือการใช้คีย์บอร์ดนั่นแหละ ปุ่ม auto ผมชอบเซตนะครับ ปุ่มนั่งนะครับ ปุ่มปั๊มยาอะไรอย่างเงี้ยผมจะชอบเซตไว้นะครับ ปุ่มเก็บของอะไรอย่างงี้นะฮะ ปุ่ม craft ของปุ่มเปิดกระเป๋าอะไรเงี้ย ก็คือแล้วแต่เลย ก็คือคลิกปุ๊บเซตได้เลยเต็มที่นะครับ ชัดเจนเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราโอเคแล้วเซตเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดเก็บบันทึกนะครับ เอาล่ะก็จะเห็นว่าเราก็บังคับได้สมบูรณ์แบบนะครับ เมาส์ก็ใช้ในการโจมตีแนะนำนะ เมาส์ใช้ในการโจมตีแล้วก็พวกนี้ก็กดเอานะครับ ชิลๆเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับเนี่ยแหละสำคัญมากของ NOX นะครับ ก็สิทธิประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราใช้ NOX เนี่ย นอกจากมันจะประหยัดแบตแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะมันก็ทำให้เราได้เปรียบหลายอย่าง เช่น สมมติผมตันและจนปัญญาจริงๆ แย่แล้วทำไงดีทำอะไรไม่ได้แล้ว ใกล้เจียนจะตายแล้วนะครับ ไม่มีทางหนีแล้วนะครับ กดปิดเกมได้เลยนะครับ โดยการกดปุ่ม Home ก็ได้ครับ หรือกดปุ่ม Multitasking ก็ได้ เพื่อที่จะดูว่าเรามีแอปอะไรอยู่ เนี่ยเรากดปุ่ม Home เสร็จปุ๊บ เราก็กดตัวนี้ต่อเลย Recent Task ตัวนี้นะครับ กดต่อกันเลย แล้วเราก็ลูดลง ฟึบฟึบฟึบหรือลูดขึ้นก็ได้แล้วแต่ อันนี้คือเรียกว่าการปิดเกมนะครับ โอเค นะ ปิดแบบ hardcore ปิดแบบ Kill Task นั่นเอง ทีนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าผมก็ถูกดีดออกมานอกบังเกอร์แล้ว กลับเข้าไปใหม่ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมตายใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกัน แต่ต้องไวนะฮะ คืออย่าให้เกมมันสามารถที่จะส่งข้อมูลไปหาเซิร์ฟเวอร์ได้ทันว่างั้นเถอะ คือต้องไวจริงๆต้องไวจริงนะครับ เห็นไหมครับ ชิลๆเพราะฉะนั้นการใช้เทคนิคนี้นะครับ มันจะทำได้ง่ายใน NOX นะ ใน NOX นี่ทำง่ายมากเลยนะครับ หรือกด Alternate F4 ก็ได้ได้หมด เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันสำเร็จรูปของคอมพิวเตอร์เนาะ Alternate F4 คือการปิดโปรแกรมนั่นเอง นั่นแหละได้หมด นะครับ มันทำให้เราประหยัดเวลาไงแทนที่แบบว่าโอ้โหลากซอมบี้4-5ตัวแล้วแบบว่าอะไรอะ กว่าจะออกไปข้างนอกกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย มันเสียเวลานะครับไอ้ตรงนี้ก็ไม่แก้ให้ผมมุดออกสักทีนะฮะถ้าตรงนี้แก้ให้มุดออกได้เมื่อไหร่นะตัวนี้ไม่ต้องฆ่าเลยนะฮะแล้วไอ้นอกจากไอ้พวกนี้นะครับมันยังมีเรื่องของ macro ด้วยนะนี่ macro นะครับแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับใน Last Day สักเท่าไหร่นะครับมันจะไปเหมาะกับพวกเกมแบบ clicker หรืออะไรพวกเนี้ยคือมันสามารถจดจำในสิ่งที่เรากระทำได้นะครับยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะอัดการกระทำของผมก่อน กด F1 ก็ได้นะครับเสร็จแล้วผมจะให้ปั๊มยา2ครั้งฟึบฟึบแล้วผมก็หยุดนะครับหยุดก็คือกด F2 ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเก็บบันทึกเลย ให้มัน save macro ปั๊มยา2ครั้งไว้ ทีนี้ถ้าเกิดผมอยากจะใช้คำสั่งนี้อีกนะครับผมก็มากดตัวนี้เลย แล้วมันก็จะเลียนแบบพฤติกรรมที่ผม save ไว้คือการปั๊มยา2ครั้งเห็นไหมครับ นั่นแหละท่านผู้ชมลองเอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะฮะใน Last Day อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่เกมประเภท clicker หรืออย่างอื่นเนี่ยเหมาะแน่นอนนะครับแล้วมันก็ปรับได้ด้วยเห็นป่ะกดตรงเนี่ยฟันเฟืองเนี่ยมันก็จะมีให้ปรับด้วยนะครับถ้าเกิดอยากจะให้มันกดทั้งวันทั้งคืนก็นี่ก็ได้ดำเนินการวนซ้ำเลยก็ได้นะครับมันก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆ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 อะไรเงี้ยตามเวลาที่เรากำหนดอยากจะตั้งกี่ชั่วโมงอะไรทำได้นะครับหรือไม่มีกำหนดเลยทำตลอดกาลก็ทำได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่ม ฟังก์ชัน macro ของ NOX นี่ผมชอบมากจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าใน Last Day จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าก็อยากจะนำเสนอนะครับนอกจากนี้นะฮะยังมีเรื่องอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากคือการทำ multi อ่ะก็คือการที่เราสามารถเปิด NOX ได้หลายๆจอนะครับนั่นแหละนะครับก็เราสามารถที่จะสร้างเจ้า NOX ขึ้นมาหลายๆตัวถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆไหวสามารถที่จะทำได้เลยนะครับเราสามารถเพิ่มเครื่องจำลองตรงนี้ได้ไหมครับเราจะจำลองโดยสร้าง NOX ขึ้นมาใหม่เลยก็ได้หรือว่าจะจำลองโดยใช้ อันอื่นของเราเป็นต้นแบบก็สามารถทำการคัดลอกได้เลยนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ลองทำดูนะก็ผมลองจำลอง เครื่องซับ2มาก็แล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะทำการประมวลผลนิดนึงแล้วใน NOX แต่ละอันเนี่ยเราสามารถกดในนี้ได้ฟันเฟืองเพื่อปรับแต่งเมนูต่างๆได้แต่จะปรับได้เฉพาะแค่ NOX ที่ไม่ได้เปิดอยู่เท่านั้นนะคืออันนี้ปรับไม่ได้แล้วเพราะอันนี้มันเปิดอยู่อาจจะต้องไปปิดก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคนะผมสาธิตให้ดูแล้วกันปรับซับ1แล้วกันนะครับ กดปุ๊บมันก็จะมีเมนูขึ้นมาอีกนะครับจะเห็นว่าปรับกราฟิกได้ค่อนข้างดีตาต่ำก็ได้นะครับกำหนดได้อีกต่างหาก CPU ใช้เท่าไหร่ RAM ใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ลองมาปรับกันเอาเองนะครับอย่างของผมเนี่ยCPU 8 หัวผมก็ใช้ได้นะครับเพราะเครื่องผมไหวไงและแรมผมก็ชอบปรับ8กิกอะไรเงี้ยนะคือมันแล้วแต่คนแต่ผมจะบอกว่าเกมมือถือสมัยเนี้ย4กิกเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้อง8หรอกเพราะผมเคย test ให้ดูในคลิปเกม Lineage ใช่ไหมครับที่ใช้ NOX อ่ะใช้แรม4กิก8กิกไม่ต่างกันเลยเพราะว่า เกมมันใช้แค่4ไงมันไม่ได้ใช้มากกว่านั้น มันก็ปรับไปก็เท่านั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ แล้วก็ run ให้พร้อมกันให้ดูเลย 4 จอก็ปรากฏว่าไม่กระตุกนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพย้อนหลังมาให้ดู fade เป็นระยะด้วยว่าทำได้จริงไม่ใช่เรื่องโม้แต่อย่างใดครับ ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างครับ โอเคนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังปรับโหมดได้ว่าจะแท็บเล็ตหรือมือถือ ต่างกันยังไงแท็บเล็ตคือจะเป็นแนวนอนไงมือถือจะเป็นแนวตั้ง แต่สุดท้ายแล้วถ้าท่านผู้ชมเข้าไปในเกมอ่ะมันจะดูที่เกมไงว่าเป็นแนวนอนแนวตั้งมันก็จะปรับให้ครั้งนะครับ อยากจะได้หน้าจอขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โหมดของภาพแนะนำให้ปรับ OpenGL ดีกว่า แต่บางเกมเล่นไม่ได้ต้องไปปรับ DirectX แต่ DirectX นี่ภาพอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับ ลองปรับกันดูเองกันแล้วกันนะครับ และสุดท้ายเลยสำคัญที่สุดครับ frame rate อยากให้ frame rate เยอะๆ เล่นเกมไม่กระตุกนะก็ปรับเยอะๆเข้าไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำอีกครั้งอยู่ที่ CPU อยู่ที่ RAM ของท่านผู้ชม RAM เยอะแต่ CPU ต่ำมันก็ทำไม่ได้นะฮะ CPU เยอะแต่ RAM น้อยมันก็เปิดได้แค่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นกันแล้วกันเนาะ นี่แหละก็คือจะเป็น 3 ฟังก์ชันหลักๆ ที่ผมชอบนะครับของ NOX จริง ๆ มันมีมากกว่านี้อีก เปิดเสียงลดเสียงพวกนี้ไม่ต้องอธิบายเนาะ ย้ำอีกครั้งผมไม่ได้นำเสนอทุกฟังก์ชันของ NOX ที่มี เพราะว่าหลายอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับ Last Day on Earth แต่ผมเคยรีวิวไว้แทบจะทุกระบบแล้วในคลิปเก่าๆ ผมจะทิ้ง list ไว้ให้ไปดูได้เลยนะครับเพื่อนๆอยากจะทราบเทคนิคอะไรของ NOX ก็ถามได้ถ้ารู้นี่จะรีบตอบให้ทันทีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ